สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็วันพฤหัสนะครับผมที่ 17 เมษายนนั่นเองนะเพื่อนๆก็ออกจากสงกรานต์แล้วนั่นเองครับตอนนี้นะฮะ GTA V Online นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างเลยนะครับดูจากรถข้างหลังของผมก่อนเลย นี่ก็เป็นเจ้าคอเกต D1 นั่นเองนะครับก็ไม่ใช่รถใหม่อะไร มาสักพักใหญ่แล้วนะครับผมก็ค่อนข้างสวยงามนะครับลายไม่ใช่ลายแลนะ คันต่อมานะครับผมคือเจ้า Torero XO นั่นเองนะครับก็เป็นรถขวัญใจวัยรุ่นในสมัยก่อนนะฮะเพราะปัจจุบันมีรถ House Social Work แล้วนะครับผมในภาค Enhanced นะครับก็ไม่ค่อยมีใครขับแล้วนั่นเองนะ ล้อนะครับผมก็เป็นล้อเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเป็นล้อแต่อันนี้เป็นทำบัคสีดำมานะครับถ้าใครอยากที่แบบว่าจะอยากได้เลยก็มาซื้อที่นี่ได้นะเขาก็จะติดล้อสีดำมาเลยนะครับก็ทั้งสองคันก็ไม่ใช่รถ rare หรือว่าไม่ใช่รถที่แบบเป็นลาย limited อะไรนะครับก็เอามาโชว์เฉยๆมาดูนะครับนะว่าในเว็บเนี่ยมีอะไรลดราคากันบ้างนี่นะ เริ่มจากร้าน Legendary นะครับผมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเรื่อง2ประตูนะครับก็มีเจ้า Envision นั้นแจกฟรีอยู่นะครับผมสำหรับคนที่มี GTA Pass เท่านั้นนะฮะแล้วก็จะมีเจ้าอีกนันะครับผมลดราคานะครับอันนี้เป็นอีกนัตัวธรรมดานะครับลดราคาจาก2.7 ล้านเหลือ1.9 ล้านนะครับลดค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็มีเจ้าไทกอนนะครับลดราคาจาก2.3 ล้านเหลือ1.6 ล้านนะครับ แล้วก็ลดราคา S80 WR นะครับจาก2.5 ล้านเหลือ1.8 ล้านนะครับแล้วก็มีเจ้า DVA ยังแจกฟรีอยู่เหมือนเดิมสำหรับคนที่มี GTA Pass เท่านั้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีเจ้า RE7B นั่นเองนะครับผมลดราคาจาก2.4 ล้านเหลือ1.7 ล้านนะครับ โอ้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถซุปเปอร์คาร์นะครับผมที่มีการลดราคานะ สี่ประตูนะครับไม่มีเลยมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ก็มีเจ้าชิโนบินะครับลดราคาจาก2.4 ล้านเหลือ1.7 ล้านนะครับลดราคาโชทาโร่นะครับจาก2.2 ล้านเหลือ1.5 ล้านนะ อ๋อแจ่มเลยแจ่ม โอเคหมดแล้วนะครับร้าน Legendary นะมาดูร้าน Southern นะครับ ร้าน Southern ก็ ไม่ค่อยมีเลยนะฮะ ขาวๆนะครับ ขาวๆดูทรงแล้วจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูที่สี่ประตูดีกว่า สี่ประตูนะครับผมมียูเบอร์แมทไลฮาร์ดนะครับลดราคานะครับจาก1.5 ล้านเหลือ1.1 ล้านนั่นเองนะ ออฟโรดนะครับผมมีเจ้าดากูนะครับผมลดราคานะจาก1.8 ล้านเหลือ1.3 ล้านนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ปลดราคานะสำหรับคนที่ปลดราคาแล้วก็980,000เท่านั้นเองนะครับ Luxury นะครับไม่มีอะไรลดราคานะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่มีอะไรลดราคาเลยนะ special พวกโกคาร์ก็ไปลดราคานะมาดูที่วอลซ็อกนะครับ โอ้ วอลซ็อกนี่ขาวโพลนนะครับไม่มีอะไรลดราคาเลยนะไอ้หน้าวอลแล้วพวกนี้ก็น่าจะไม่ลดนะ มันเช็คก่อนนะครับ ดูร้านพี่เบนนี่นะครับ ร้านพี่เบนนี่ก็ไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับ แล้วก็ High End Apartment นะครับ ตึกอะไรก็ไม่มีการลดราคาทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ธุรกิจบ้างดีกว่านะ Clubhouse นะครับผมมีการลดราคานั่นเองนะเพื่อนๆรวมค่าของแต่งต่างๆนะครับผมก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับมาตัดแต่งหรือว่าบางทีเราอยากย้าย location ก็ย้ายได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ ก็ซื้อที่ใหม่ไปเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องตกแต่งคืนด้วยนะฮะมันต้องตกแต่งใหม่นะฮะ บังเกอร์นะครับ ก็ไม่ลดราคานะครับ hangar นะฮะ ไม่ลดราคานะครับ Facility นะไม่ลดราคานะครับ Night Club นะครับ ไม่ลดราคานะครับ Arcade นะครับ ไม่ลดราคานะ Auto Shop นะ ไม่ลดราคาครับ Salvage Yard ไม่ลดราคานะครับ War Office นะครับ ก็ไม่ลดราคานะ Mackenzie Fire Hangar ก็ไม่ลดราคานะครับ แล้วก็ Garment Factory นะครับ ก็ไม่ลดราคานะ ดูเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์สิ โอ้โห ไม่ลดราคาสักอย่างนะครับ ไม่ลดราคาเลย เลยยอชต์อะไรก็ไม่ลดราคาสักอย่างนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เพนท์เฮาส์ก็ไม่ลดราคานะเนี่ยเพนท์เฮาส์ก็ไม่ลดราคานะ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ลดอะไรทั้งนั้นนะ โอเค ตึก CEO ตึกเอเจนซี่นะครับ ก็ไม่ลดราคานะครับ เท่ากับว่าวันนี้ไม่มีอะไรลดราคาแล้วนะครับ หลักๆคือน่าจะเป็น clubhouse เลยนะครับ เพราะว่าในสัปดาห์นี้มันน่าจะเป็นแบบสัปดาห์ของกัญชานะครับ มาดูกิจกรรมในสัปดาห์นี้ที่มีการอัปเดตนั่นเองนะเพื่อนๆ อย่างแรกนะครับ ถ้าใครก็ตามที่เข้าเกมในสัปดาห์นี้นะฮะตั้งแต่วันที่ 17 นะเพื่อนๆถึงวันที่ 24 เมษายนนั่นเองนะฮะ ก็จะได้สร้อยเป็นสร้อยทองนะครับผมถ้าผมหารูปได้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็ได้ชุด Green 420 นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นชุด festival นะครับของเขานะ เป็น outfit นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ดูเช่นกันนะครับ แล้วก็ชุด Yeti is Day นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ให้ดูนะทั้ง 3 อันเนี้ยเราจะได้ฟรีเลยนะครับผมสำหรับคนที่เข้าเกมนะฮะ และในสัปดาห์นี้มีโบนัสเงินคูณ3นะครับผมสำหรับธุรกิจกัญชานะครับผมไม่ว่าจะเป็นของ MC นะ MC ของกัญชาเนี่ยก็จะคูณ3นะครับผม Product นะครับ แล้วก็ใน Next Club เนี่ยเฉพาะ Organic Product นะครับผมก็จะคูณ3นั่นเองนะก็คือขายที่แพงขึ้นแต่แค่กัญชานะครับ คือแม่งคูณในตัวธุรกิจแม่งคูณแค่ชิ้นเดียวอะไรเงี้ยโอ้โหแม่งงงมากนะครับ แล้วก็มีโหมดเล่นเอามันอันใหม่นะครับผมเป็นของ Hunting Pack นะครับของลามาอันใหม่นะครับ พร้อมโบนัสเงินคูณ 2 นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับก็จะคูณ 4 นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเร่งผลผลิตของ MC นะครับผมทั้งกัญชาใน MC แล้วก็กัญชาใน Night Club นะครับผมให้เร็วขึ้นคูณ 2 นะครับ คือผมไม่เข้าใจว่ามันจะล็อกมาอันเดียวทำไมนะ <laughs> มันล็อกมาอันเดียวนะครับ แล้วก็Weekly Challenge นั่นเองนะเพื่อนๆก็ไปเล่นโหมดใหม่นะครับผมชนะ 2 รอบนะครับได้เสื้อนะฮะแล้วก็พร้อมกับเงินอีก 100,000 นั่นเองนะแล้วก็ถ้าใครก็ตามนะครับผมในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณจะขายของในธุรกิจ MC อะไรก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโคเคนกัญชายาบ้าเงินปลอมเอกสารปลอมนะครับก็ให้สำเร็จแค่ 1 ครั้งนะครับผมจะโซโล่หรือให้เพื่อนช่วยก็แล้วแต่นะครับแต่หัวห้องนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาก็จะได้ชุดนั่นเองนะเป็นชุด hood นะครับผมเป็นอันใหม่นะสำเร็จแค่ครั้งเดียวนะ ขายแค่ครั้งเดียวนะครับผมอะไรก็ได้โคเคนกัญชาอะไรพวกเนี้ยคือขายอะไรก็ได้นะครับก็ครั้งเดียวรับไปเลยนะครับผมเป็นเสื้อ hood นะแล้วก็จะมีพนักเงินคูณ2นะครับผมสำหรับ street dealer นะครับผมขายยาให้กับพวก NPC ข้างทางนะเราก็จะได้คูณ2นั่นเองครับก็ไม่ได้เยอะอะไรนะสำหรับ street dealer นะครับแล้วก็อันนี้เป็นพิเศษมากนะครับผมลดราคา 50% นะครับผมให้กับธุรกิจกัญชาของในธุรกิจของ MC นั่นเองนะครับผมทั้งการอัปเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็น Staff Equipment หรือ Security นะครับก็คือลดราคา 50% หมดเลย รวมกับตัวธุรกิจเองด้วยนะครับผมก็ลดราคา 50%นั่นเองนะก็หมดแล้วนะครับผมในสัปดาห์นี้นะก็หมดแล้วนะครับผมก็ของก็ประมาณหลักๆ คือจะเน้นไปทางกัญชานะครับเพราะมันเป็นวันกัญชาอะไรอย่างนี้นะพวกชุดที่แจกก็จะเป็นชุดแนวแนวกัญชาเลยนะครับมาเดี๋ยวผมพามากดเล่นโหมดใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวว่ามันกดยังไงนะฮะให้เพื่อนๆกด ESC หรือตัว P มานะครับผมเลือกที่ออนไลน์เลือก Job เลือก Pay Job เลือก Rockstar Created นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Adversary Mode นะครับพอเรากดเข้ามานะครับเราจะเห็นว่า Hunting Pack นะครับจะมีของชื่อรามาอยู่นะ มีทั้งหมด 3 โหมดนะครับก็ใช้คนตั้งแต่4ถึง8คนนะครับก็ลองไปเล่นกันได้นะเป็นโหมดใหม่นะครับก็จะคูณ 4 ที่เพื่อนๆเห็นว่าของผมคูณ 4 เพราะว่าผมมี GTA Plus นะครับแต่ถ้าของใครที่ไม่มี GTA Plus นะครับก็จะเห็นว่ามันคูณ 2 นั่นเองนะครับผมก็ยังไม่ลองเล่นนะครับถ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้ดูนะถ้าหาคนเล่นได้ผมก็จะพยายามทำคลิปให้ดูนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาที่ร้านพี่เหม่งไปเรียบร้อยนะครับพี่เหม่งเอารถแรงๆมาขายด้วยนะครับไอ้คันนี้คือ Cosnosenti Cabriolet นะเองนะเพื่อนๆเป็นรถแรกนะครับโคตรเท่นะครับเป็นรถที่เปิดประทุนได้นะครับแต่ว่าเป็นแนวหลังคาแข็งนั่นเองนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้าวามอสนะครับเป็นรถ muscle car ที่แม่งจะเอียงเอียงได้ตลอดเวลาเลยนะฮะคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้าชิวแฮงเกอร์นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะคันนี้นะครับก็จะเป็นรถแนวแบบว่ายกล้อนะครับมันจะเป็นแนวยกล้อนะคือมันเป็นแนวพวก chopper ฮาร์เลย์อะไรพวกนี้แต่มันไม่น่าใช่นะแต่เครื่องอะใช่นะเครื่องไม่เหมือนจะใช่เลยนะครับคือมันจะเป็นแนวยกล้อนะมันยกล้อค่อนข้างง่ายนะเราลองเอาไปยกล้อเล่นๆดูได้นะครับค่อนข้างจะขี่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับคันต่อมานะครับผมคันนี้เป็น Benefactor XLS นั่นเองนะฮะคันต่อมานะครับผมก็คือลูกรักของผมก็คือเจ้า World Series นั่นเองครับเป็นรถสปอร์ตคลาสสิกที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบนะฮะ ก็มาซื้อกันได้นะครับในสัปดาห์นี้ก็ตั้ง 5 คันก็เป็นรถ rare นะฮะแต่ว่าน่าสนใจสุดสำหรับผมก็จะเป็นคันนี้นะ World Series นะครับลองมาผมก็ให้คันนี้นะครับคันนี้ค่อนข้างสวยงามเหมือนกันนะครับ ก็ทั้ง 5 คันก็เป็นคัน rare นะก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะฮะโอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงที่ LS เลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่า LS นะครับผมก็จะมีแต่มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวด้วยนะโอ้โหโคตรกัญชาเลยนะครับ คันแรกนะครับผมเป็น Zombie Bomber นั่นเองนะเพื่อนๆโอ้โหดูดิแต่งลายมาโคตรเท่นะครับคันนี้นะโอ้ยคันต่อมานะครับผมคือเจ้า Enduro นั่นเองนะฮะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับค่อนข้างจะสนุกอยู่นะครับผมคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Hakuchou ตัวธรรมดานะครับใครที่แบบว่าไม่ชอบตัวที่เป็นยืด arm นะก็มาซื้อตัวนี้ได้ตัวนี้ก็เป็นรถ rare นะครับแต่ว่าคันนี้มันจะมีจุดเด่นที่การยกล้อนะ Hakuchou Drag มันจะยกล้อไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าคันนี้มันยกล้อได้นะแบบเรายกล้อนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทั้ง3คันนะครับก็เป็นรถ rare นะครับโดยเฉพาะไอ้คันนี้ครับโคตรเท่เลยอะ <laughs> โคตรเท่นะครับโอ้โห LA นี่จัดมาหล่อจริงๆนะครับมาดูรถรางวัลนะครับผมรถรางวัลสัปดาห์นี้โอ้โหยังเป็นสีเขียวอีกเหรอเนี่ย ยังเป็นแบบว่าสีม่วงๆนะปนสีเขียวนะครับผมเป็นเหมือนน่าจะเป็นสี chameleon นะฮะโอเคถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับต้องเล่นให้ได้ top 3 LS Kami Series Race 3 วันนะครับผมสำหรับเจ้า Osiris นั่นเองนะฮะเป็นรถที่ไม่ได้ rare นะครับผมมีขายร้าน Legendary นะฮะก็นี่เลยนะครับผมก็ยังมีขายที่ร้าน Legendary นะครับก็ไปซื้อกันได้นะครับในราคา 1,950,000 นะครับถ้าเราไม่อยากซื้อเราก็มาเล่นให้ได้ top 3นะครับ3วันนะครับก็รับไปเลยสำหรับเจ้า Osiris นั่นเองนะครับผม มาดูรถที่สามารถ test ได้ในสัปดาห์นี้นะฮะก็จะเป็นเจ้า Vigero ZX ตัว Convertible นั่นเองนะครับค่อนข้างจะงามมากนะครับถ้าใครอยากรู้ความแรงของ Top 5 ในเกมเป็นยังไงก็ลองมาขับได้นะครับเราไม่อาจจะขับไม่ค่อยดีมากแต่ว่าความแรงนี่รับประกันความแรงแน่นอนนะครับขอดูราคาหน่อยครับราคา3ล้านนั่นเองนะโอ้ยค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวราคานะ สวยงามสวยงามแต่ว่าก็ยังเป็นธีมม่วงๆเขียวๆนะแม่งแบบแนววันนี้คือแม่งแนวเขียวๆจริงๆนะครับแม่งโคตรดีเลย โอ้สวยงามมากสวยงามมากนะครับดูเขาแต่งมาลงตัวอยู่นะครับตัดแบบใช้สีตัดกันหน่อยนะครับโอ้ค่อนข้างสวยงามนะครับโอเคฮะตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ Salvage Yard ไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Salvage Yard ในสัปดาห์นี้ก็จะมี Standard Standard แล้วก็มี Low นั่นเองนะครับก็คือไม่ค่อยโดดเด่นเลยวันนี้นะครับอย่างแรกคือเจ้า Versilis นะครับผมก็คือ Standard สำหรับวันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องไปเล่น The Dungeon Robbery นั่นเองนะครับคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้า GT 500นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Cargo Ship Robbery นั่นเองนะสำหรับ Kamacho นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Mac Tony Robbery นั่นเองนะทั้ง 3 คันไม่สามารถเคลมเป็นเจ้าของได้นะครับก็ค่อนข้างน่าเสียดายอีกแล้วนะครับแล้วก็การทำเงินก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ top นั่นเองนะครับโอ้ยน่าเสียดายนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงที่ Gun Van แล้วนั่นเองนะสำหรับเจ้าเอลซิกเลอร์นะครับผมก็ยังแจกฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่มี
Trust me,
GTA Plus นะครับคนที่ไม่มี GTA Plus ก็ยังต้องเสียเงินในการซื้อนะครับแล้วก็ลดราคา 40% ให้กับ
you can trust that rifle. Find that in ammunition.
Tactical SMG นั่นเองนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับ GTA Plus นะครับทุกคนก็จะได้รับส่วนลด 40% นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะอย่างต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Battle Rifle นะครับผมก็จะลดราคา 40% นะครับผมสำหรับคนที่มี GTA Plus เท่านั้นนะใครที่ไม่มี GTA Plus ก็จะไม่เห็นว่ามันลดราคานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเจ้า Compact Grenade Launcher นะครับแจก
Just so you know, that's a limited time offer.
ฟรีนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้มันแจกฟรีตั้งแต่ใครที่ก็ตามที่ซื้อเกมมาเป็นแบบว่าแพ็คพรีเมียมแล้วนั่นเองนะสามารถไปกดรับได้ในร้านพวกร้านขายปืนธรรมดาเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้รับก็มารับที่กันแวนได้นะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยมี
If I were you,
ของอะไรมา ขายน่าสนใจ
I'd snap that up while the deal's on.
เลยนะฮะ ดูดิ ไม่น่าสนใจเลยใน สัปดาห์นี้สำหรับผมนะ
That one's brand new.
น่าจะ สนใจสุดน่าจะเป็น
Just hit the market.
Tactical นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี SMG ที่แบบว่าอยากใช้งานนะครับ ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่ผมแนะนำนะ เพราะว่าลูกกระสุนมันค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็ตำแหน่งการแวนนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับซาเวจยานี่ครับผมใกล้ๆ LS นะขับ LS มานิดเดียวนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลย ใครที่มาเล่นวันอื่นก็ไปหาดูเอานะครับ
You see some pretty weird type.
ในวันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะโอเคมาครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงที่ห้องชุดแล้วนั่นเองนะเพื่อนเวลาเราจะหาชุดนะครับ ชุดที่เขาแจกมาก็ให้เลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะมีทั้งหมด 18 หมวดหมู่ใช่ไหมครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมานะฮะหาคำว่า seasonal นะครับผม Outfit seasonal นะพอกดเข้าไปนะครับ ให้เลือกคำว่านี่ครับผม green 420 นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดที่เขาแจกมานั่นเองนะครับผมก็ไปใส่กันได้เลยนั่นเองนะฮะโอเคครับผมในหมวดหมู่ของเสื้อนะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกมาที่คำว่า top นะครับ แล้วก็เลือกลงมาด้านล่างนะฮะ นี่ครับผมหาคำว่า special นะครับผมเข้าไปที่ special นะครับ เลือกคำว่า seasonal นะครับผมนี่นะฮะ พอกดเข้ามานะครับให้เพื่อนๆเลือกเยตินะครับผม is day นั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นเสื้อที่เขาแจกมานั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับอีกหนึ่งอย่างนะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบว่า accessory นั่นเองนะฮะก็คือสร้อยตรงคอนะครับผมเพื่อนๆก็เข้ามาที่ accessory นะครับเลือกอันแรกเลยนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็เลือกคำว่านี่ครับผม420นะมันก็จะเป็นแบบว่าลายกัญชานะครับเนี่ย มันจะเป็นกัญชาตรงสร้อยคอเลยนะครับ สร้อยเนี่ยอาจจะใส่ได้แค่กับบางชุดครับบางชุดเราก็อาจจะเห็นว่ามันใส่ไม่ได้นะครับบางทีพวก outfit อย่างเงี้ยพวกชุดแนว outfit อาจจะใส่กับพวก accessory พวกนี้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปคอยดูตรงนั้นนะ ก็ลองเปลี่ยนชุดดูนะครับเผื่อจะใส่ได้นะครับสำหรับที่ห้อยคอนะเป็นกัญชานะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับผมก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนก็รอสัปดาห์หน้ากันเลยนะครับสัปดาห์นี้น่าสนใจสุดน่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกเลยกับธุรกิจกัญชาแหละเพราะมันคูณ3เลยนะครับแล้วก็ product ในขับก็เต็มเร็วขึ้นอีกนะครับแล้วก็ product ของในของกัญชาก็เต็มเร็วขึ้นอีกก็ถือว่าแจ่มอยู่นะครับใครที่ซื้อสัปดาห์นี้ก็ถือว่าคุ้มแหละนะฮะก็ถือว่าคุ้มแหละก็ในสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีน่าสนใจเท่าไหร่นอกจากไอ้กัญชาเนี่ย <laughs> แล้วก็โหมดใหม่นะฮะถ้าใครมีเพื่อนเล่นก็ไปลองเล่นโหมดใหม่กันดูนะครับโหมดใหม่ก็ถือว่าน่าจะเอาเรื่องนะน่าจะดูดีอยู่นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย